สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนจับร่างแตงโมไว้ตลอดเวลา พี่จะอยู่ข้างโมนะ เปิดอาการเบิร์ด แฟนแตงโม หลังเจอไร้ลมหายใจ จับร่างแตงโมไว้ตลอดเวลา ยังเป็นข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจ เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในขณะที่อินสตาแกรมของแตงโม ได้มีเหล่าคนในวงการบันเทิง เข้าไปคอมเมนต์ภาวนาขอให้ปลอดภัย ล่าสุดพี่ชายออกมาเปิดใจโดยพี่ยศพี่ชายของแตงโมนิดา คือคนเจอร่างไร้วิญญาณของน้องสาวเป็นคนแรก พี่ยศพาแตงโมขึ้นฝั่ง เดินเข้ามาหาสื่อ พร้อมยกมือไหว้ขอบคุณ ก่อนจะร้องไห้ออกมา ซึ่งน้ำตานั้นเราสัมผัสได้ว่าเป็นน้ำตาของความเสียใจ และความดีใจที่ได้เจอน้อง ได้พาน้องกลับบ้าน โดยแฟนหนุ่มของแตงโมก็ได้มาจุดที่อยู่ในเหตุการณ์ทันที และไปกับเจ้าหน้าที่ อยู่เคียงข้างไม่ห่าง ซึ่งคุณเบิร์ตมีสีหน้าเศร้า และก้มหน้าอยู่ตลอดเวลา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ